สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมทีจากช่องสอง ที อาร์ แล้วก็สแตมจากช่อง
ดับ Channel
วันนี้พวกเราจะมาเล่น map
Skibidi Toilet Tower Defense เป็น map ที่เราต้องอ่าวาง Skibidi Toilet เพื่อกัน
อ่ะฮะ วาง Skibidi Toilet
Cameraman เข้าบ้านเรา ลุยอีเวนต์กันเลยดีกว่า
ซึ่งดูเหมือนว่าด่านจะมีแค่ เออเดี๋ยว มันมีแค่ด่านอีเวนต์เหรอ
เออ เออก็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 ต้องไปอีเวนต์แหละ
มาลงอันนี้กัน
อ่าเอาอ๋อมันมีอันนี้ไง นี่เอาเอาเอา easy ก่อนแล้วกัน
อืม easy พวกเราเพิ่งเล่นมีตัวแค่สามตัว
เดี๋ยวเพิ่งนะ มีมีตอนนี้ผมมี Basic มี Infected Cameraman แล้วก็ Police Toilet
ผมมี Basic Infected Camera Man แล้วก็ Infected Speaker Man
Cameraman ก็อีก
มาตอนนี้เรากำลัง warp ละ
เราเลือกซื้อ เราเลือกซื้อไม่เหมือนกัน เอาด่านไหนดีเมืองแล้วกัน สวย ดี
City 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 ผมชอบ City
City เมืองสวยดีนะ ลงมาก่อนแล้วเราฐานนี่มันออกมาจากทางนี้วาง Police เลย ตีห้าสิบศูนย์จุดห้าวิ หรือศูนย์จุดเจ็ดห้าวิ เป็นไงบ้าง อัปเกรดได้ไปนั่นอะ
Skip wave skip wave
คลิป อยากลองอัปเกรดเลยอะเนี่ยอยากลองอัปเกรดเลย มันมันมันแปลกแนวดีนะ อันอื่นคือวาง Cameraman เพื่อเพื่อการ Skibidi Toilet อันนี้คือกันกัน Cameraman จากส กัน Cameraman ด้วย Skibidi Toilet มันมันมันตรงกับข้ามมันตรงกันข้ามกับแบบอื่นเลยอะ เออเออขายก่อนระวังนี่กัน บีสิเหรอ อืม ไม่ค่อยดีฮะ นี่ Infected Cameraman ก็
วางแล้วตันเลยวางแล้วไม่ต้องอัพอ่ะ
สี่สิบ งั้นวางนี่ดีกว่า ตัวที่อัพได้อะ น่าจะคุ้มกว่าเนาะ จะอัพไอ้นี้ละ อ่า Police ปึ๊บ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  รอตังค์แป๊บหนึ่งห้าสิบเอ่อร้อยครบแล้ว อัปเกรดเลยทีจุดหกเอ้ยทีเร็วขึ้นนะ Police วี สองเปลี่ยนชื่อ Police วี สอง ที่ดูดิก่อนนี้มีหมวกแล้วอะ จากจากจากไม่มีหัว ตอนนี้มีเอ๊ะแต่จากไม่มีหมวก ตอนนี้มีหมวกแล้ว วิวัฒนาการ วิวัฒนาการเนาะ
วิวัฒนาการด้วยการใส่หมวก
วิวัฒนา เออวิวัฒนาการดีมากเลย อีเวนต์ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะถ้าตอนที่ easy อ่ะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น อย่าคิดมาก
ไม่มันไม่ใช่อีเวนต์ มันไม่ใช่อีเวนต์ มันคือด่าน ส่วนอีเวนต์อะที่เขียนคำว่าอีเวนต์ก็คือมันเป็น
เออ อีเวนต์คิดมาก
ไม่มันเป็นด่านของมันเลย มันไม่ มัน มันไม่มีโหมด
ตอนนี้ตังแปดร้อยแล้วจะอัพอันนี้นะ ปึ๊บ โพลิสวีสามตันแล้ว โพลิสวีสาม
ของผมขั้นเดียวก็ตันแล้ว
ไม่ได้อัพเลยด้วย
วางแล้วก็อัพแล้วก็ตัน
นี่นี่นี่วางนี่ดีกว่า ปุ๊ ผมไม่ได้ซื้อตัวที่มันแบบ เป็นพวก infect มาแบบ infect speaker ผมก็เลยต้องวาง infect camera แทน อย่างเถื่อนอ่ะที่ดูดิโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะดูดูเลือดไหลดิดูเลือดมันไหลดิที
เถื่อนจริงเถื่อนจริง
ปาดระวังเยอะ เลือดไหลแบบหายเลยอ่ะหายเลย
มีกี่เวฟมาเจ็ดเวฟไหม
ตอนนี้ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว วางตัวตันแล้ว
ถ้าผมเดาผมว่ามันมีเจ็ดเวฟ น่าสิมีสิบเวฟ
ยี่สิบไป น่าจะสักยี่สิบป่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้สงสัยว่ามีกี่ wave สงสัยว่าจบ easy ตันได้ตังค์เท่าไหร่แล้วจะเอาไปซื้อตัว
อือฮึ
ตอนนี้คือรอทำได้แค่รอได้แค่รอ
ผมวางตัวตันละวางได้แค่เก้าตัว
ที ทีมีคำมีคำคมหนึ่งอ่ะอยากฟังว่า
ว่ามาเลย
ตัดกระดาษไปเถอะกรรไกรตัดใจจากเขาไม่ได้หรอก
โอ้ย เจ็บจี๊ด
เฮ้ยเราก็คิดคำคมเก่งเหมือนกันนี่หว่า
ทำไมของผมมันเขียนว่าเวฟหนึ่ง
ผมผมเขียนว่าเวฟเก้า
อันนี้ไงเวฟสิบแล้ว
เวฟหนึ่ง วางโพลิสสองตัวตัน
นักรบยังมีดาบ นักปราชญ์ยังมีความรู้ แต่ทำไมฉันถึงไม่มีใคร เจ็บจี๊ด
เอ่อ
ไม่รู้สิ พูดแบบนั้นแหละ
ไม่นี่มันไม่ใช่คลิปเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวที่เวียท้ายแน่เลยเนี่ย ดูดิ
ไททันคาเมล่าแมน
อันนึงขาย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 ก่อนขายก่อนตอนนี้ขายตัวก่อนขายตัวก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอ็งวางแต่โพลิสพอนะ
ขายให้หมดเลย
โอเคไหม
โอเค มันไม่แค่สองตัวมั้ง เขาต้องรีบมา
เฮ้ยระวังไปลบเก้าตัว วัด เฮ้ยทำไมมันเขียนว่าติดลบเก้าวะ ฉันก็แปลว่าวางได้สิบแปดตัว
โอ้ย ไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยนี่มัน normal จริงเหรอเอ้ย easy จริงเหรอ จริงปะเนี่ยดูดิพี่ดูดิไหวไหม ไหวไหม
แต่ถ้า Cameraman ตัวเดียวอาจจะเข้าบ้านไม่ตายก็ได้
ไหวไหม ตาย
เอ้า
ห้าสิบดาว ได้มาห้าสิบดาวต้องออกไปซื้อตัวให้ม่
โอ เกินเกมเกิน เดาอะไรไปทั่ว
ห้าสิบดาวอุ้ยพี่ ขนาดเราไม่ผ่านนี่เราได้ห้าสิบนะ
คือเกมมันเกินไปอะเกม
ตอน เฮ้ยทีตอนนี้คำถามเดียวเลย ไม่มีโค้ดเลยเหรอเอ้ยมี
เอ้ยมันให้มายี่สิบบาทอะมันมันบอกให้ห้าสิบก็จริงแต่ว่ามันให้ยี่สิบบาทอะ
ไม่มันให้ห้าบาทเว้ย
เอาเลย
เออ
เอ้ยมันมีโค้ดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาโค้ดต้อง
หาโค้ดหาโค้ด
ว่า Skibidi Toilet
แป๊บนึงนะผมขอเดินดูแป๊บนึง ตัว ซานต้า
Tower Defense
เฮ้ย ใช้ตังค์ให้ซื้อเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอเค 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
มันไม่มีโค้ดแจกในเว็บเลยอ่ะที
ฮะ
ในเว็บไม่มีโค้ดแจก
โอ้ แย่อะ
เฮ้ยทีนี่ limited limited มีเตอร์กี้ด้วยทีมีเตอร์
เออ เราดูแล้ว limited เนี่ย
limited ที่คือคือเราหาโค้ดไม่ได้ ต้อง Discord เหรอเอ้ยทีมีโหมด Eternal ไม่ไหวเนี่ย <laughs> ไม่ไม่เอา ที่เขาเขาว่าเขาต้องวางอันนี้เยอะๆว่ะ วาง police เยอะๆข้างหน้า
โพลิส ไม่ไม่ไม่เราเพื่อนเรามีสูตรเรามีสูตร
คือ
ถ้าเองวางเก้าตัวแล้วขายทิ้ง เองจะวางได้สิบแปดตัว เข้าใจใช่ไหม
มัน ไม่บักอ่ะ
ถ้าเองวางแล้วก็ขายวางแล้วก็ขายวางแล้วก็ขายไปเรื่อยๆเว้ย
ที่ด่านแบบที่ด่านยาวดีนะ เตี้ยไอ้การ์ดอ่ะการ์ดอ่ะการ์ดอย่า
โอเค
ด่านยาวเนาะ อย่างแรกวาง police ไปข้างหน้าแค่นี้เลย อันนี้คือแบกแบกแค่นี้ ถ้าครั้งนี้ไม่ผ่านไม่รู้จะทำยังไงละ
ระวังตัวให้ครบเก้าตัวก่อน แล้วเราจะทำสูตรของเรา
แค่วะ
เฮ้ยเดี๋ยว ในที่สุดด่านนี้มันปิ้นได้แล้ว ด่านที่แล้วมันบุบ
ไอ้ด่านเมื่อกี้ชี้ไม่ได้
ด่านด่านที่แล้วมันบุบแล้วก็บุบแล้วก็หยุมหยุมไปเลยแบบหายตัวหายตัว
นี่
เราจะไม่วะเราจะไม่อัปเกรดตัวใดๆทั้งสิ้นเราจะวางให้เยอะก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยขาย
อันนี้เราจะลงให้ผ่าน ถ้าไม่ผ่านผมร้อง ผมผมจะไม่วางตัวอื่นเลย นอกจากโอลิส สปิกเกอร์แมนหลุดไปเลือกแค่ห้าปล่อย ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น
เอลซ่ามา เอลซ่ามา
วางวางวางกันหน่อยกลัวกลัว
มาวางให้
วางไว้เยอะ
ผมขาดตังค์บาทเดียวผมก็จะวางไอตัว Infected Camera Man ได้แล้ว
ถัดไปผมจะรออัพอันนี้นะ แปดร้อยบาท
เอ๊ะ
โคตรนานอะเว็บหน้ายังอัพไม่ตันมาเลย
โอเคน่าจะ น่าจะคิดไปเอง
แต่นี่มันโหดสุดเลยนะไอ้โพลิสเนี่ย ราคาสี่สิบบาท จึ๊บ ชี้ดูดิเว็บเว็บหกยังมียังมีตังค์แค่สี่ร้อยห้าสิบอะยังอัพโพลิสไม่ได้เลยอะ <laughs> เดี๋ยวว่าวางเยอะๆดี spam spam
ก่อนหน้านี้มันใช้ไม่ก่อนหน้านี้มันยังใช้ได้อยู่เลยอะตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว สูตรเรา
สแปมดีกว่า อย่างอย่างน้อยอย่างน้อยมี damage เยอะๆป่ะ ดีกว่า damage damage เดียวแต่ว่า
เออ
ไม่เยอะอะแบบ
แรงก็จริงอะแต่ว่าโจมตีแต่ว่ามีแค่ครั้งเดียว
เออ
แต่นี้อาจจะไม่แรงมากแต่ว่าเยอะอะใช่ไหม
แบบแบบเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะโดน
อืม
วางได้ห้าตัวแล้ว
ถ้าหากชีวิตมีเธอบ่ชื่นใจ อ่าแป๊บนึงนะ คลิปนี้เราจะจบตอนไหนกันดี
อ่า
จบตอนที่เล่น easy ผ่าน
เรา เราอีก แค่นี้ก็ผ่านแล้วมั้งเนี่ยน่าจะผ่านแล้วมั้งตาเนี่ย ถ้าเราไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะผ่าน
ผมว่าไม่น่าผ่านเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยว toilet toilet เฮ้ยเขาวางได้อีกเพียบเลยอะที่เอ้ากลายเป็น wave หนึ่งแล้วเขาวางเพิ่มอีกเพิ่มได้อีก เอ้าเพิ่มไม่ได้แล้วอะ
เองต้องขายตัวเว้ย
หกเจ็ดแปดเก้าถ้าขายเหรอ
ไม่รู้สิ
ก็เหลือสาม มันเหลือสามอะจากสี่อะ <laughs> ที่ที่เขาตอนนี้เขาจะอัพตัวสี่ร้อยให้ได้มากที่สุด โอเคตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้ว จะอัพสี่ร้อยให้ได้หลายๆตัวเลย
ใช่ไหมเราขอลองอย่างหนึ่ง
มันมันก็กลับมาที่เดิมถ้าทำงั้นอะ ตอนนี้อัพสี่ร้อยไปแล้ว กี่ตัวไม่รู้อ่ะ
ไม่ เป้าหมายของเราไม่ใช่เว้ยไม่ใช่สิ่งนั้นเลยแต่เป้าหมายของเราคือวางตัวเพิ่ม แต่วางวางวางไม่ได้อ่ะแม่ ต้องรอจบเว็บหน้ามันถึงจะเชื่อ
อัพสี่ร้อยแล้วก็อัพสี่ร้อย ว่า ตอนนี้คืออัพสี่ร้อยทุกตัวแล้ว
นี่กดขี่กดขี่เหล่า toilet เหรอเหยียบแม่งเลยมันมันกดขี่เหล่า toilet อย่างพวกเราใช่ไหมเหยียบมันเลย
เออ
รีบๆอัพ police วี สามให้ได้นะ
วีสามหนึ่งตัว
เจ๋ง วี สาม ใส่เสื้อดำแล้ว
แค่นี้
Titan Cameraman มาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว
Titan Cameraman มาแล้ว
เข้ามาเลย ตีถึงอยู่เส้นเส้นเนี้ยตีถึงอยู่บางตัว วีสามตีถึง วีสามตีถึงเฮ้ยทีเล่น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 
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอพยพอพยพอพยพ
ที่ขายขายขาย อพยพ
ไปก่อนเลยก็ได้ไปก่อนเลย
อพยพเร็วเร็ว อพยพปีสาม
ขุมกำลังหลับขุมกำลังหลับ
ปีสามมา ปีสามมา ตัวนึง ปี โบะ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 เอ้ยทีมันมันจะง่ายไปหรือเปล่ามันจะง่ายไปหรือเปล่า เนี่ย หรือว่าจะไม่ผ่านวะ เฮ้ยก็ก็แอบก็แอบ ไม่ผ่านที่ไหนเล่าห้าสิบ
เจ๋ง
ที่ไอตาเปล่าจะได้ซื้อตัวหนึ่งร้อยเนี่ย
กลับกลับ ฮะ
อีกตาหนึ่งอ่ะ
เอ้ยตาหนึ่งก็นานแล้วนะ
ได้ซื้อตัวหนึ่งร้อยไปเล่นโหด
เออ
เนี่ยอยากอยากเห็น triple เป็นยังไงอ่ะ
triple เหรอ
เออ สามหัว
โอ้มีตัวที่อยากซื้อเยอะเลยอะ
เออ ราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วย อันนี้น่าจะโหดนะบัตซออะไรอย่างเงี้ย
ว่า เราเราซื้อโพลิสมาเลยดีกว่า
โพลิสมารุมสกรรมเหรอ
เออ แล้วหลังจากนี้เราก็จะวางแต่โพลิสเท่านั้นแหละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจบอีกตาหนึ่งแล้วเราจะมา
เจอกันตรง easy เจอกันตรง easy
จบอีกตาหนึ่งแล้วจะเราจะซื้อ triple มาลอง
เออก็ได้เองแต่ว่าเองลองคนเดียวนะเพราะว่าเราจะเพราะว่า เอ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกัน อี พี หน้าโหดกว่านี้แน่นอน
เอ้ยเล่นนอกรอบ
เดี๋ยวไปฟาร์มนอกรอบเดี๋ยวไปฟาร์มนอกรอบ
เล่นนอกรอบคืนนี้นี่แหละ
เวลาของพวกเรามาถึงแล้ว
ด่านเดิมด่านเดิมทางยาวดีทางยาวดี
เวลาของข้ามาถึงแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่ถึงไม่เท้านี่
มันเป็นเกย์
รู้ได้ไง
เคยเห็นเคยเห็น เห็นที่ดังนะ
Skip wave skip wave ช่วงแรกเน้นสแปมก่อน ช่วงหลังค่อยเน้นอัพ
ทุกคนตอนตอนตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะจากจากสแตมมาจากคาถากลายเป็นสแตมอย่างเดียวแล้ว
เจ๋ง
ทุกทุกคนจะได้จำ character ผมได้ว่าผมชื่อนี้นะ
สแตมไงจะใครล่ะ โอ้ย ชื่ออ่านยาก สะกดยากอยู่นะ
แต่นี้ แต่นี้สแตม
เออ
แค่นี้
แค่นั้นแหละ สแตมจบเลย
แต่ชื่อที่สั้นที่สุดน่าจะชื่อ ศูนย์หนึ่ง วาย
ผมว่าชื่อที่สั้นที่สุดน่าจะเป็น
ชื่อที่
S T A M S T แค่นั้นแหละ ก็เป็นย่อของสองตัวเลยไง S ก็คือสะ
S
T ก็คือย่อมาจากคำว่าแตม ก็คือรวม กันก็เป็นสแตม
S T
แค่นั้นแหละ
N N N S T
ฮะ N S
N S T
อะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักอ่ะ คือผม
นายสแตม
ผมคุ้นๆอ่ะ แต่ว่าคือผมจำไม่ได้ว่ามันหมายความว่าอะไรอ่ะ คุ้นอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราสแปมรัวๆเลย
ตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการสแปม ฤดูสแปม
วางอีกตัวหนึ่ง
ทำไมผมรู้สึกว่าเวลามันไวจัง
พอพอเรามีโพลีทั้งคู่นี่ก็โหดเนาะ
อือฮะ เพราะผมคิดผิดอะที่ไปเลือกซื้อตัวไอ้นี่มา
บอกในคลิปหน้าโหดแน่นอน หน้าแบบโหดขึ้นแน่นอนอะแบบ มีตัวสักราคาสักสี่ร้อยป่ะ
เออ นั่นแหละ
อย่างน้อยต้องมีตัวราคาสี่ร้อยอ่ะเออแล้วก็มีตัวตังอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
เออ ใช่
น่าจะเลือกซื้อตัวตังก่อนน่าจะคุ้มที่สุดเอามาวาง โพล แต่ผมจะซื้อ damage ก่อนทำไมอ่ะ
เออ เอาจริงคือเราควรจะพยุงตัวเองให้ได้ก่อนนะ
เออ
ตังค่อยไปซื้อเอา ตังค่อยหาทีหลังก็ได้ เอาชีวิตให้รอดก่อน
ตอนนี้ผมมันได้รอได้รอตอนนี้ผมวางครบเก้าตัวแล้ว
ผมยังวางไม่ครบเก้าตัวเลย
เรียงราย
ผมเพิ่งจะวางได้ห้าตัว
เรียงแถวหน้ากระดานอ่ะดูดิ
ผมเพิ่งจะวางได้ห้าตัว แต่ว่าผมอัพขั้นสี่ร้อยไปหมดแล้ว
อ่าผมอัพข้ามสี่ร้อยไปสองตัวเอง
มาเดี๋ยวผมวางเพิ่ม
ปึ๊บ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 พอพอเราสแปมแล้วก็ค่อยอัพนี่มันอะไรอะไรก็ง่ายนะ ถ้าเรามี police แล้วก็สแปมค่อยอัพ
ผมต้องวางอีกสองตัวก็จะเต็มเก้า
โหทีตอนนี้ตอนนี้คือ easy จัดอะ
อืม
ดูดิ
ที่แน่คือจะสู้ได้ไหมเนี่ย
อย่างน้อยเราต้องอัพสี่ร้อยให้เต็มทุกตัวเอ้ยให้ได้ให้ได้สี่ร้อยทุกตัว
หืมแล้วจะได้ไหมเนี่ย
ได้แล้ว ตังค์เยอะจะตาย
ผมเพิ่งจะมีสามร้อย
มีผมผมอัพไปเยอะมากเลยนะสองตัวเอง
ผมเหลืออยู่สามตัวเนี่ยที่ไม่น่าจะอัพได้
wave wave แห่งการรวมมิตร wave แห่งการรวมมิตรเรียกเนี่ย wave แห่งการรวมมิตรใช่ปะ
มันรวมมิตรจริงๆนะ
รวมมิตรทุกตัวที่เคยโผล่ออกมาแล้วก็มารวมใน wave สุดท้าย
มาเหลืออีกสองตัวที่ผมว่าผมไม่น่าจะอัพตันแล้ว
นี่ฮะ cameraman มาแล้ว เดี๋ยววนกลับมาก็โดน แต่ของผมตีไม่ถึงแล้ว ตัวแรกตาย ตอนนี้ต้องรีบอพยพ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 ด่วน
เดี๋ยวเรามาตั้งด่านกันแถวนี้ ตั้งด่านตรวจ
ปึ๊บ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 ผมอัพไปเยอะมากเลยนะเนี่ยดูดิ
เจ๋ง
เจ๊ไปไปไป
คลิปหน้าไว้เจอกันเลยได้ไหม
เดี๋ยว เออ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวจบกับไปไปอ่ะกลับมาละกลับมาละมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้นะ ซื้อซื้อตัวแป๊บนึงซื้อตัวเนี่ย triple มาเลย โอเค มาเอ้ยทีเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ว่ามา
ทำไมเสื้อเป็นงั้นทำไมเสื้อเป็นงั้นน่ะ
ฮะ
ดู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 เสื้อ
เสื้อเหรอมาถึงทีเชิ้ตหรือว่าเสื้อที่ซื้อมาถ้าทีเชิ้ตเนี่ยผมออกแบบเองเลยแต่ว่ายังไม่มีตังขาย
ตีตัวที่ชื่อว่าครอครอซ่าอะไรอย่าง
ขอแซนขอแซน
อ๋อคอเซน
แซนอ่ะรู้จักไหม Undertale อ่ะตึ๊ดตึ๊ดแต๊บตัดตัดแตวตัดตัดตัดแตว
งั้นก็จบไปเลยละกัน จบมาจบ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 เถอะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย อี พี สองเจอกัน